โอ้ครับ ตัวใหญ่ครับ เอาขึ้นยังไง คัน UL ครับ โอ้โหตะลิงสูงมาก จะเอาขึ้นยังไงครับ ไหวไหมเนี่ยสาย พี อี สองครับ เสีย พี อี สองที่เล็กมากครับ ไม่ค่อยได้มาตรฐานฮะ จะเอาขึ้นยังไงครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะฮะ นี่นะครับ เอาขึ้นมาจนได้นะครับ ไซส์โอ้โห อิ่มครับ อีจัดครับ อ่า ค่ายชงนะฮะ กับคัน UL นะครับ เวท สี่สิบสองนะฮะ นะ กับลอก กับตันนะครับ ค่าย G-Max สวยๆฮะ นี่นะครับบ่อ ตะลิ่งสูงมากครับ โอเค ครับ ได้ผลงานนะ